สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ อยู่ที่คลอง 8 ลำลูกกานะคะ อ่า นี่พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าติดถนนนะคะ ติดถนนเลย อ่า ติดถนนนะคะ ติดถนน แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ หกงานกับ สิบสี่ ตารางวานะคะ หกงาน สิบสี่ ตารางวา สุดที่ดินแปลงนี้ก็คือติดกับบ้านหลังใหญ่ด้านในนะคะ เจ้าของแบ่งขายนะคะ เจ้าของแบ่งขายด้วย ใครสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ